โฟกมีตังค์บาทหนึ่งป่ะ
มีพี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอามานี่ มีตังค์บาทหนึ่งเอามาลงกับพี่ เพราะว่าตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถ 1 บาท และรับเงินกลับบ้านอีก 10,000 กับรถ Isuzu D-Max 1.9 Blue Power คันนี้ รถตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา แต่ถ้าเมียเฉยชาเอาตีนเตะหน้าแม่งเลย
Changes stances and lands. Smack bang! The big kibosh!
Amazon of number 5, Bobo Sako. Does this get him a place in the top 5?
นี่นะครับกับรถคันนี้เลย
ไม่หารด้วย
Isuzu D-Max 1.9 Blue Power ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท รถปี 2019 เลขไมล์ 30,000 กิโล เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปนะครับ ว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษยังไงบ้าง กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมก๊อฟไมค์คากับรายการซื้อเถอะครับน้องขอร้องนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Isuzu D-Max 1 รุ่นนะครับที่เป็นรุ่นที่บอกว่ายอดฮิตนะครับในหมู่ของวัยรุ่นทำกิน หรือว่าจะเป็นคนวัยกลางคนพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะครับ ก็คือจะถูกใจรถรุ่นนี้มากนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับรถรุ่นนี้ก็คือเป็นรถที่ไม่ใช่ตัวสูง แล้วก็ไม่ใช่ตัวเตี้ยจะเป็นรถตัวกลางๆนะครับ ราคาก็กลางๆด้วยกับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Blue Power คันนี้นะครับปี 2019 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 30,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับมีออปชันอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight นะครับ มีไฟ daylight ในโคม มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Isuzu นี่จะใหญ่มากโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ ได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมด้วย มีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับคันนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 นะครับ เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Space Cab นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ จะเป็นตัวกลางเนาะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกหูช้างนะครับ คันนี้มีกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฟิล์มนี่อยากจะบอกเลยว่าหนาเตอร์นะครับ แต่ว่าข้างในไม่มืดนะครับ ข้างในนี่ก็คือกำลังดีเลย เชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับ B7 B10 เติมได้หมดเลยนะครับ มาดูกันที่ไฟท้ายนะครับ นี่เลยไฟท้ายคันนี้นะครับ Isuzu D-Max จะดีอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นตัวต่ำตัวกลางตัวท็อปนะครับ ไฟท้ายจะเหมือนกันหมดเลยนะครับจะเป็นรูปทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ พร้อมกับบันไดนะครับเป็นขึ้นกระบะหลังนะครับ รถคันนี้เคยมีการติดตั้งคอกมานะครับ แต่ว่าเป็นคอกที่เสมอรถนะครับ ก็คือเราจะมีการเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับนี่แต่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเราเอาซิลิโคนปิดให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ รถคันนี้เป็นตัว Super Cab นะครับ cab เปิดได้นะครับถามว่าเฮ้ยมันดียังไงทำไมคนถึงชอบนะครับ มาดูเลยนี่นะครับ cab เปิดได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถร้านเรานะครับ มีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ มาสิ่งแรกนะครับที่เราจะให้ดูเลยก็คือนี่ความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานนี่นะครับ เม็ดเดิมทุกจุดนะครับ ซื้อรถร้านเราปลอดภัยหายห่วงสบายใจได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปนะครับมาดูแผงข้างประตูก่อนนี่เลยตัวเปิดประตูจากทางด้านในนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับมีฝุ่นเกาะเล็กน้อยตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่นะครับแล้วก็ล็อกกระจกไฟฟ้าล็อกประตูไฟฟ้านะครับกระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับรวมไปถึงการปรับไฟฟ้าปรับไฟสูงต่ำก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูออปชันอื่นๆภายในรถดีกว่านะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาทางด้านในกันแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยคือเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับกว้างมากนะครับไอ้พวกนี้นี่มองผ่านไปนะครับคิดซะว่ามันไม่มีนะจ๊ะอ่ะต่อมานะครับมาดูที่เรือนไมล์กันก่อนนะครับคันนี้นะครับนี่อย่างที่บอกเลยนะครับเลขไมล์ 33,000 กว่าโลนะครับเราพูดจริงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น น้ำมันแบบขีดก็คือแบบเป็นดิจิตอลแหละนะครับไม่ใช่แบบเป็นเข็มนี้เป็นตัวดิจิตอลว่าเป็นดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นช่องเก็บของตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้อง เปิดยากนะครับรถผมก็เป็นนะครับรถผมก็ขับ Isuzu D-Max นี่แหละแต่ว่าเปิดยากทุกคันนะครับต่อไปนะครับมาดูที่ระบบแอร์กันก่อนดีกว่านะครับแอร์จะแยกเป็น2ฝั่งนะครับสังเกตดีๆตรงคอนโซลกลางจะแยกแอร์เป็น2ฝั่งนะครับก็คือนี่เลยนี่นะครับแอร์ก็คือเราไม่ต้องไปแย่งกันแหละเราแบ่งฝั่งชัดเจนนะครับระบบ media นะครับตรงกลางนี้เป็นไฟพาหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นการสแกนนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้นี่เห็นไหม WMA นะครับ MP3 แล้วก็บลูทูธแล้วก็อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อวิทยุ FM AM ได้นะครับเสียบสาย USB AUX ได้นะครับนี่เปิดให้ดู นี่นะครับเสียบสาย USB AUX ได้นะครับ ก็นั่นแหละจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะระบบแอร์เป็นอนาล็อกทั้งหมดนะครับปรับ manual มือทั้งหมดเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์6 speed นะครับก็คือว่า 1 2 3 4 5 6 ปกตินะครับแต่ว่าถ้าจะดันเกียร์ถอยก็เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็ดัน1ที2ทีแล้วก็ดันขึ้น มีเสียงตืดตืดตืดนี่คือจะเป็นเกียร์ถอยหลังแล้วคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับป่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าตัว 1.9 Blue Power คันนี้มีอะไรยังไงบ้างแต่คือรับประกันได้เลยว่าคันนี้เดิมทุกจุดนะครับย้ำได้เลยว่าเดิมทุกจุด ไปดูกันเลย มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยบอกว่าเดิมทุกจุดนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง DDI นะครับ 1.9 Blue Power นะครับทำไมถึงกล้าพูดว่าเดิมทุกจุดนะครับคุณดูนะครับหนึ่งเลยนี่นะครับแต้มสีจากโรงงานนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับรถไม่มีขยับสักตัวเดียวจริงๆนะครับฉนวนกันความร้อนเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็เพจเดิมนะครับเดี๋ยวว่าแต่เพจเลยถุงเพจยังถุงเดิมเลยนะครับเนี่ยถุงเดิมด้วยนะครับเรากล้ารับประกันกันเลยนะครับ ว่ารถมีความเดิมจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ใครสนใจอยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถมาดูได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่พัทยานะครับ ร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทปากซอยถนนสุขุมวิทพัทยา 85 นะครับ ถ้ามาจากทางสัตหีบนะครับ ลูกค้าวนนะครับยูเทิร์นแยกเทพประสิทธิ์นะครับ มาร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เลยเมกะโฮมใหม่มาประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วก็ถ้ามาจากทางพัทยาเหนือพัทยากลางนะครับ เลยเมกะโฮมใหม่มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถบาทเดียว แล้วก็ที่สำคัญรับเงินกลับบ้านอีก 10,000 บาทนะครับ ขอแค่ลูกค้าเป็นไปตามเขาเรียกว่าไงอะเกรดเครดิตลูกค้าเป็นไปตามที่ทางธนาคารและทางร้านกำหนดนะครับ เราจัดให้ทุกกรณีนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับ คือช่องทาง YouTube นะครับ มีทั้ง TikTok Facebook นะครับ Instagram Line AO นะครับ หรือ OA ก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกนะครับ แล้วก็ Line ส่วนตัวของเซลล์ต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ลองส่งรูปเข้ามาทักสอบถามกันได้นะครับ อยากได้รถคันไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าจะเป็นใคร แล้วก็มารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามกันไปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ